นักการเมืองระดับเนี้ย นะทำไมเราสอบสวนคดีการกระทำความผิดแบบเนี้ยมันถึงใช้เวลานานเหลือเกิน นะครับนะ นะฮะคิดยังไงครับเราจะหวังกับการทำงานของตำรวจหรือการทำงานของปปชในคดีเกี่ยวกับนะการบุกรุกป่าหรือความผิดประเภทนี้ได้อย่างไร สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องคดีดังครับ คดีจะหมดอายุความพรุ่งนี้แล้วครับนายกอบจ นะครับนะโดนกล่าวหาบุกรุกเขาใหญ่ตามที่เป็นข่าวนะตำรวจใช้เวลาสอบสวนนะครับนะสอบสวนคดีทุจริตเนี่ยนะครับ เป็นเวลาเกือบยี่สิบปีนะฮะ นะทั้งตำรวจทั้งปปชสอบสวนเนี่ยใช้เวลาเกือบยี่สิบปี นะคดีนายโกธรนายกอบจปราจีนบุรีพ่อรัฐมนตรีช่วยศึกษา นะครับหนีคดีรุกป่าเขาใหญ่ นะครับตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะจับกุมให้ได้จะขาดอายุความพรุ่งนี้แล้ว สอบสวนอะไรกันนานเหลือเกินครับ <laughs> สอบสวนกันยี่สิบปีนะครับ นะพี่น้องประชาชนจะหวังพึ่งตำรวจจะหวังพึ่งปปชกันได้ไหมครับ เนี่ยคนระดับ พ่อรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีเนี่ยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเรื่องการบุกรุกป่าเขาใหญ่เนี่ย นะครับเนี่ยเขาบอกเนี่ยตามข่าวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่เนี่ยอยู่ระหว่างการหลบหนีเนี่ย ข้อหานะครับ นะสนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อ รักษาทรัพย์ใช้อำนาจตำแหน่งโดยมิชอบโดยทุจริต ทำให้รัฐเสียหายนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะอ่านะฮะมีหมายจับครับ ของศาลอาญาทุจริตภาคสอง นะครับลงวันที่เก้ามิถุนายนหกห้า นะทั้งตำรวจทั้งปปชใช้เวลาสอบสวน นะนักการเมืองทุจริตเนี่ยนะครับประพฤติมิชอบเนี่ย นะครับนะใช้เวลาเท่าไหร่ครับยี่สิบปีพี่น้องคิดยังไงฮะพรุ่งนี้จะขาดอายุความแล้ว เราเรามาทายสิจะจับได้ไหม เนี่ยพ่อรัฐมนตรีเนี่ยนะนายสุนทรเนี่ยจะจับได้ไหมพรุ่งนี้ นะ พี่น้องว่าจับได้ไหมครับ นะครับก็คิดดูนะครับว่านักการเมืองระดับเนี้ย นะทำไมเราสอบสวนคดีการกระทำความผิดแบบเนี้ยมันถึงใช้เวลานานเหลือเกิน นะครับนะ นะฮะคิดยังไงครับเราจะหวังกับการทำงานของตำรวจหรือการทำงานของปปชในคดีเกี่ยวกับนะการบุกรุกป่าหรือความผิดประเภทนี้ได้อย่างไร นะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทา สุขใจ
Kick.